ระบบนิเวศทุกระบบจะมีองค์ประกอบสำคัญ2ประการ คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสภาพแวดล้อมทางชีวภาพ และจะมีความสัมพันธ์กัน เกี่ยวข้องกัน ในลักษณะพึ่งพาอาศัย เป็นการให้ประโยชน์ต่อกัน และแข่งขันกัน เป็นศัตรู เป็นผู้ล่า มีการถ่ายทอดพลังงานแก่กันในระบบนิเวศ โดยผ่านการกินกันเป็นทอดๆตามลำดับ ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้ว มี3กลุ่มสิ่งมีชีวิต 1. ผู้ผลิต 2. ผู้บริโภค 3. ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร ถ้าเราพิจารณาตามความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศแบบต่างๆ จะเห็นรูปแบบดังนี้ 1. ภาวะการล่าเหยื่อ ประกอบด้วย ผู้ล่า เหยื่อ เป็นความสัมพันธ์ขั้นพื้นฐานเพื่อหาอาหาร จะมีฝ่ายได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ 2. ภาวะปรสิต เป็นความสัมพันธ์ของฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ เรียกสิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์นี้ว่า ปรสิต เรียกสิ่งมีชีวิตที่เสียประโยชน์ว่า ผู้ถูกอาศัย เช่น กาฝากบนต้นไม้ กาฝากเป็นปรสิต ต้นไม้เป็นผู้ถูกอาศัย 3. ภาวะอิงอาศัย เป็นความสัมพันธ์ของฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่เสียประโยชน์ และไม่ได้รับประโยชน์ เช่น เฟิร์น กล้วยไม้ที่เกาะบนผิวไม้เปลือกไม้ใหญ่ รับประโยชน์เป็นแหล่งที่อาศัย และรับความชื้นโดยไม่เบียดเบียน หรือแย่งอาหารจากต้นไม้ใหญ่ 4. ภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกัน สิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์ร่วมกัน เมื่อแยกจากกันก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น ผีเสื้อกับดอกไม้ นกเอี้ยงเกาะบนหลังควาย 5. ภาวะที่พึ่งพากัน ได้รับประโยชน์ร่วมกัน ถ้าแยกจากกันก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น รากับสาหร่ายที่อยู่ร่วมกันเป็นไลเคน สาหร่ายสร้างอาหารได้เอง แต่อาศัยความชื้นจากเชื้อรา ราก็อาศัยดูดอาหารที่สาหร่ายสร้างขึ้น และให้ความชุ่มชื้นกับสาหร่าย 6. ภาวะการย่อยสลาย สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง ได้แก่จุลินทรีย์ เช่น แบคทีเรีย รา เห็ด เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร โดยจุลินทรีย์จะสร้างสารอาหารมาย่อยสลายจากสิ่งมีชีวิต ให้มีขนาดเล็กลง เพื่อดูดกลับไปใช้ในชีวิตของมัน จะเห็นได้ว่า สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณหนึ่งๆ ความสัมพันธ์ตามลักษณะกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ได้กล่าวมาแล้ว จะต้องมีความสมดุลของจำนวนผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายอินทรีย์ที่ปริมาณที่เหมาะสม